ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่1กันยายน2568นะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาว18อาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่29สิงหาคม68ลาวพัฒนาออก258 976ครับเลขล่างก็ออก89เนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาพี่น้องที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง เด่น6กับ7มาน้ำกัน7667เลยพี่น้องเอ้ย ครับคอยเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะส่วนพ่อแต้มตัวร่อง0ว่าซั่น บ่มานะครับ6776มาน้ำกัน วันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับพ่อแต้มเริ่มเลยพี่น้อง เซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ เซียนหยวนพ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องแต่ว่ามาสรุปเอามื้อนี้เวลาน้อยหลาย บนล่างวิ่งรูด1กับ8พี่น้อง1กับ8ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม82 83 86 79ตัวเน้น ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงนะพี่น้องเด้อแม่ยายนงกันนี่ก็บ่ได้ลงคลิปนะพี่น้องมาสรุปเอา บนล่างวิ่งรูด7กับ8 7กับ9เน้นที่7พี่น้อง7กับ9ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่บนล่างวิ่งรูด9กับ4 9กับ4 4 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนทุ่งฝนพี่น้อง เซียนทุ่งฝนบนล่างวิ่งรูด5กับ3เน้นที่5 5กับ3 3 5นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้6 7ได้พี่น้องเด้อเลขออก76เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะ ครับจับหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนทุ่งฝนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ปู่07บนล่างวิ่งลูด0กับ1เน้นที่0พี่น้อง0กับ1เน้นที่0 0 1นะครับ งวดที่ผ่านมาก็76เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อปู่07ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อ ปู่07เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งโลด8กับ9เน้นที่9นะครับ8กับ9ครับ ครับหลัก8ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ84 85 86มักก็เอานำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนบ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เลขวิน53 356 01นะครับพ่อแต้มก็สิบ่เขียนดอกพี่น้องมันหลายตัวโพด นะครับเนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหาน บนล่างวิ่งลูด3กับ5พี่น้อง3กับ5 3 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเลขวิ่ง6กับ7มานำกันนะพี่น้อง เอาบนล่างวิ่งรูด0กับ1เน้นที่0พี่น้อง0กับ1ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองพี่น้อง พ่อฉลองบนล่างวิ่งลูด0กับ5เน้นที่0พี่น้อง0กับ5 ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม พ่อแต้มไปเร็วจังหน่อยได้อพี่น้องเด้อหลายอาจารย์คลิปมันจะยาวเนาะครับ ครับลาวพัฒนาแม่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งรูด7กับ8พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งโลด8กับ9พี่น้อง8กับ9 8 9นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาก็ให้6 7เด้อพี่น้องเด้อเลขออก76เข้าตัวกลับ เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด0กับ9เน้นที่9พี่น้อง0กับ9 0 9นะครับ ครับ92 94 86 09ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนผาสุกนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองเรียกวิ่งบ่ใครหลุดได้อพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่3พี่น้อง2กับ3 ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันงวดที่ผ่านมาไก่วิ่ง6กับ7มานำกันพี่น้องวันนี้บนล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวเฉียนเฉียน0ตัวเดียวพี่น้อง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อหวันเนาะพี่น้องเนาะขอให้เขาขอให้ปัง ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็เลขมานำกันเบิดกูตัว บนล่างวิ่งโลด9กับ0นะพี่น้องเด้อ9กับ0 0 9นะครับ ครับหลัก8มาเก่านู่นได้พี่น้องเด้อ8 4 8 5 8 6จับเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมามานำกัน4ตัวบัดคู่ตัวเลยพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด0กับ1นะพี่น้องเด้อ0กับ1 0 1นะครับ ครับพ่อแต้มเน้น7เด้อพี่น้องเด้อ0 7 1 7 2 7เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันพี่น้อง เห็นนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับ0 7คะแนนนะพี่น้องเด้อ0 7คะแนน1 4คะแนน2 1คะแนน3 3คะแนน4 1คะแนน5 3คะแนน6ไม่มีคะแนน7 3คะแนน8 5คะแนน9 6คะแนนพี่น้องฉะนั้นแล้วเด่น0ลองเด้อพี่น้องเด้อ8กับ9ครับ เอาพี่น้องพ่อแต้มบ่จับคู่ให้เด้องวดนี่ จับคู่ยามใดบ่เข้าบ่ถือจักเทื่อพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเพราะว่าตัวเด่นตัวรองพี่น้อง มักจะได้กระจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ รองลงมาอยู่คือตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเด้อ1กับ4คะแนนนะครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ สายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นนะพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังๆอีก พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าคาม เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ พ้อกับพ่อแต้มอีกมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคๆมันๆ สวัสดีครับผม